ผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้แดดมันจ้าจริงๆนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถรุ่นหนึ่งแล้วกัน ที่ชื่อว่า Godzilla ฉายาเขา แล้วนะครับ ก็มาผมหลังจากที่เราเดินกันมาไกลจากตรงนู้นนะครับผมนะ ต้องบอกว่าคันนี้ ท่อเสียงดังคำรามมากเหมือนขับซุปเปอร์คาร์เลยนะครับผม ถ้าเราได้ไปดูคลิปที่ผมลงในไว้ TikTok เนี่ยต้องบอกแล้วเสียงแม่งสะท้านนะครับผมแต่ว่าเป็นรถเสียงที่เสียงท่อเนี่ยคือดังเพราะจริงๆนะครับเป็นเสน่ห์ของตัวรถละกันนะครับผม ใครที่กำลังหาอยู่มาดูผมรีวิวคันนี้ได้เลยแบบจัดเต็มเราจะให้ feel เหมือนคุณ มาดูรถหน้าร้านเลยนะครับแต่เป็นการดูรถแบบออนไลน์นะครับเข้ามาเลยครับผมมา สีไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าฝาแดงดูยังไงฝาแดงผมบอกก่อนเลยว่า ดูง่ายๆเลยเครื่องยนต์สีดำดูแค่นี้เหรอไม่ นี่ ดูในนี้ นะครับผมถ้าในกล้องเนี่ยดูจะ ไม่ค่อยเห็นหรอกนะผมต้องมาดูด้วยสายตานะแต่ถ้าถ่ายดีๆก็จะเห็นเป็นขีดแดงๆข้างในนะฮะอันนี้คือฝาแดงแท้มาดูด้านบนกัน แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะฮะที่ไว้ดูฝาแดงไว้เช็ค มี3จุดหลักๆนะเห็นไหมจอ Quick Shift Up Down ขึ้นลงนะครับผม ตัวฝาแดงก็จะได้ออปชันตามนี้นะครับผม มาเรามาดู detail ตัวรถกันใกล้ๆดีกว่ามาเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยด้านหน้า ของแต่งนะครับผมนี่ ชิลแต่งมาแล้วนะฮะสีดำสวยแล้วนี่ อุดกระจกไฟเลี้ยวในตัวผมเปิดให้ดูเลยนะ เห็นไหมกระพริบได้ ไฮเทคนะครับผมแล้วก็ชุดหน้านี่เป็นฝาแดงชัดเจนเลยนะครับตัวนี้นะ มาดูไฟกันนะให้กล้องเข้าใกล้ๆไฟสวยใสนะครับเราจะให้ feel เหมือนลูกค้ามาดูรถหน้าร้านเลยนะครับผมมานี่บางคน เขียวสวยกิฟนะผมยางหน้าเหลือๆนะครับ อาจจะสกปรกนิดนึงเพราะว่าผมเอามาขับใช้งานนะครับผมจานดิสสวยกิฟเลยนะ ปั๊มเบรกเดิมโรงงานนะครับผม Brembo ยังอยู่ครบนะครับผม มาดูด้านนี้กันบ้างนะ ด้านนี้ก็นี่เลยกันล้มตัวบึ้งๆอันนี้สีดำเดิมโรงงานยังอยู่ครบนะครับผม แล้วก็ของแต่งคันนี้หลักๆเลยก็คือท่อ sc project ต้องบอกว่าออก ZX10 ทั้งทีต้องใส่ท่ออย่างนี้เสียงดังเร้าใจนะครับผมนี่แล้ว ก้มต่ำกันอีกนิดนึงนะครับผมด้านล่างแต่งอกมาแล้วนะบึ้มๆเลยหล่อๆครบๆนะครับผมตามนี้ <coughs> มาดูด้านบนกันบ้างนะครับผม ก็ตำหนิก็มีตรงนี้เลยนะครับผมที่ผมเคยทำคลิปรีวิวมาใน TikTok ก็นิดๆหน่อยๆนะเกิดจากเอาหมวกกันน็อกมาวางอะไรนะครับผมบนฝาถังน้ำมันนะ สวยกิฟแล้วก็นี่กันสะบัดเดิม โรงงานยังอยู่นะครับผมโช้คสวยกิฟแผงคอไม่ว่าต่างๆสวยไปหมดเลยนะครับผมนี่ดูปุ่มดิเป็นไงปลอกแฮนด์คันนี้ต้องบอกว่ารถสดมากๆเลยคันผมแทบไม่ได้ทำอะไรซื้อมาแค่ล้างเฉยๆนะ มาดูกัน เลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 13,977 ก็ 13,000 ปลายๆนะครับคันนี้ นะ ก็ตัวระบบตัวรถเนี่ยก็เดี๋ยวผมก็จะสอนให้เบื้องต้นระบบมันก็มีประมาณนึง ก็ detail หน้าจอ ZX10 ก็ประมาณนี้ราวๆนี้นะครับผม ก็มีลูกเล่นประมาณนึงนะ แต่ว่าก็ยังไม่สุดขนาดนั้นนะครับผมตัว ZX10 ราคาต้องบอกก่อนว่า จับต้องง่ายนะครับผมราคาเอาไป 399,000 บาทพอนะครับคันนี้นะมาดูด้านนี้กันบ้างนะเดี๋ยวลูกค้าจะไม่เห็นทั้งหมดนะครับผม มา ก้มกันเลยดีกว่านะครับชุดสีนะสวยกิ๊บแต่กันล้มตัวบึกๆเหมือนให้เมื่อกี้เลยนะครับดูดิ สีเครื่องยนต์ต่างๆนานาดูความสดของรถนะครับดูหัวนงหัวน็อตต่างๆเป็นไงกิ๊บจริงๆอาจจะสกปรกเพราะว่าผมเอามาขับใช้งานนะครับผมนี่เลยสวยกิ๊บมี Spoon แต่งให้แล้วนะผมสเตอร์เดิมนะครับผม นั่นไงพักทงพักเท้าสวยกิ๊บ สวยใสนะสีเขียวตรงถังน้ำมันก็สวยมากๆเลยนะครับผมคันนี้นะกับ Kawasaki ZX10R นะครับผมมาดูด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายนะครับ ผมลืมบอกไปนะด้านท้ายไฟเลี้ยวแต่งนะครับผมนี่ นะ ไฟเลี้ยวแต่งในตัวมีให้ครบเลยคันนี้ก็คือมีไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังนั่นแหละ เรียกได้ว่าซื้อไปก็เติมน้ำมันขี่ได้เลยนะครับผมแล้วก็นี่มีเบาะคนซ้อนให้ด้วยนะ ครบเลยนะครับผม มานี่ดูตรงนี้กันบ้างดีกว่าหัวน็อตด้านนี้ ก็สวยนะจานดงจานดิสต่างๆนี่และดูท่อผมจะให้ดู detail ท่อนะครับผม โอ้โหสวยไหมดูงานดิ SC แท้นะครับผมฟังเสียงไหมผมว่าคนดูอยากจะฟังเสียงกันแล้วนะ มาฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับผม มาแล้วครับผมยืนประมาณตรงนั้นเลยฮะ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คันนี้นะผมต้องบอกก่อนว่าเครื่องยนต์กลไกครับ ผ่านมาตรฐานร้าน Copter Motorbike เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมรถศูนย์หน้าหลังปกตินะแล้วก็ ขับขี่ดีปกติเลยนะครับผมพัดลมกลไกทำงานปกติรวมถึงระบบ Quick Shift Up Down ใช้ได้ปกติเลยนะครับผมเพราะว่าคันนี้เราเอาไป test กันมาแล้วตอนนี้ผมเอามา test ขับที่มอก็คือรถก็ดีปกตินะครับผมนะ ก็ราคาที่ผมแจ้งไปเบื้องต้นก็ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้เงินออกรถ 20,000 บาทผ่อนอยู่ราวๆเดือนละ 9,000 ถึง 10,000 บาทนะครับผมตามนี้เลยนะครับ ก็ ราคาเล้าใจนะครับคันนี้399ผมบอกก่อนนะว่าฝาแดงปัจจุบันก็หายากแล้วนะครับผม ก็สภาพในตลาดก็มีหลากหลายนู่นหลากหลายคันก็อยากจะฝากคันนี้ไว้สักคันนะครับ สวยกิ๊บๆนะตำหนิก็ที่ผมบอกไปก็มีประมาณแค่นั้นแหละนะครับผมเพราะโดยรวมคันนี้มันแทบจะ แทบจะไม่มีตำหนิมีแค่ตรงนี้นะครับผมที่ผมแจ้งไปนะ โดยรวมรถคือสภาพโอเคเลยสวยกิ๊บๆเลยนะครับผม เรียกว่าลูกค้าซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่าเจ้าของเดิมเพิ่ง service น้ำมันเครื่องมานะครับผมก็ซื้อไปก็เติมน้ำมันขับได้เลยนะ แล้วถ้าพูดถึงว่าอัตราการสิ้นเปลือง ZX10 อยู่ประมาณ 16-18 โลมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าอะไหล่ service ต่างๆเนี่ยราคาก็ย่อมเยาย่อมเยาผมว่าคนเข้าถึงง่ายนะครับผมแล้วก็ราคาตัวรถบ้านเราเนี่ยราคาก็อยู่ประมาณ 300,000 กลางๆปลายๆก็คือผมว่าเป็นตัว1,000 ซีซีที่ขี่ดีมากแล้วก็ราคาจับต้องเข้าถึงได้ง่ายเลยนะครับผมรูปทรงดีไซน์รถแม่งราคาเหมือน ล้ำจัดนะครับผมคือรูปทรงดีไซน์ ZX10 เนี่ยมันสวยอยู่แล้วนะครับผมเพราะป้ายแดงน้องเขาเนี่ยตั้ง 700,000 เลยไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับผมนะ เอาเป็นว่าออก ZX10R ทั้งทีก็ต้องออกตัวสีเขียวตัวนี้เลยฝาแดงอย่างนี้เลยนะครับผมก็ฝากไว้1คันคันนี้นะครับผม มาผมพูดใกล้จะจบคลิปแล้วก็ไปดูตอนขับตอนขี่กันเลยดีกว่าว่ารถคันนี้จะสะใจเร้าใจขนาดไหนนะครับผม ไปดูกัน แม่ง สวยกิ๊บๆเลยคันนี้ก็ ชอบครับผมโทร 0898007156 ได้เลยนะครับแล้วก็ ทักไลน์มาได้เลยเดี๋ยวผมทิ้ง ID ไลน์ไว้ตามนี้นะครับผมเพจ Copter Motorbike เหมือนเดิมนะครับผมซื้อรถก็ต้องมีการวางมัดจำนะครับผมคันนี้ อาชีพเท่าไหร่ออกได้อะไรยังไงก็ขอฐานเงินเดือนสัก 25,000 ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็การงานอาชีพมั่นคงนะครับผมตามนี้เลยนะ ก็เรื่องเครดิตเอาไว้คุยกันหลังไมค์นะครับถ้าให้ผมชี้แจงน่าจะไม่จบคลิปนี้น่าจะยาวนะครับผมนะคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ